ตุ้มขึ้นผิดตาจังเลยค่ะ
กลายเป็น gossip ฮือฮาเรื่องหน้าอกหน้าใจจากไซส์ธรรมดากลายเป็นอึมมะละหึมหลังเปิดตัวคู่กับนักร้องหนุ่มวังลีฮอม สาวทาทาเลยโดนตั้งข้อสงสัยใหญ่ด้วยมีดหมอหรือเปล่านะคะ เจอหน้าเธอเมื่อวานนี้ในงานแถลงข่าว MTV Asia แปด เลยมีคำตอบมาให้ค่ะ
พี่ว่าทาเปลี่ยนไปเยอะไหมล่ะเพราะว่าอย่างนี้อย่างนี้ค่ะก็ว่าทาปกตินะ อย่างอย่างอย่างคือภาพจากที่เห็นเนี่ยเป็นชุดราตรี แล้วก็ค่อนข้างเสริมเยอะทากล้าพูดเลยเพราะจริงๆแล้ว หลายคนรู้แหละว่าทาแบนแล้วช่วงนี้จริงๆค่ะอ้วนขึ้นด้วย คงจะมีเนื้อมีหนังมากขึ้นเป็นเรื่องปกติของผู้หญิง
ปฏิเสธเสียงแข็งขนาดนี้คงหายสงสัยกันนะคะสำหรับงานแถลงข่าว MTV Asia แปด หรือ MTV Asia Awards ในปีนี้จะถือโอกาสใช้เวทีเชิญชวนคนทั่วโลก ร่วมระดมทุนช่วยเหลือประเทศต่างๆที่ประสบภัยสึนามิ ซึ่งจะมีศิลปินดังจากทั่วโลกส่งภาพวิดีโอมาร่วมรณรงค์ด้วยนะคะ งานนี้ทาทาเต็มใจรับหน้าที่เป็นประชาสัมพันธ์ของงานให้กับประเทศไทยอีกด้วย โดยงานจะจัดขึ้นในวันที่ สาม เดือนหน้าที่ Impact เมืองทองธานี ซึ่งคาดว่าจะมีศิลปินชื่อดังจากทั่วโลกเดินทางมาร่วมงานเพียบค่ะ